ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยวันนี้ฉันขอหารือท่านประธานนะคะไปถึงกระทรวงพลังงานค่ะที่ดิฉันได้รับการร้องเรียนมาจากประธานชุมชนนะคะหลายๆชุมชนด้วยกันที่ได้เรียนว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะเป็นผู้ที่กำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่จะจัดสรรงบประมาณในเรื่องของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเพื่อพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนแต่ประเด็นปัญหาก็คือเมื่อมีการจัดสรรงบประมาณแล้วค่ะพี่น้องในชุมชนไม่สามารถรับงบประมาณนั้นได้ตามเจตนารมณ์จริงๆที่จะมีการพัฒนาสิ่งที่ทางชุมชนเองต้องการต้องมีการกำหนดให้หน่วยรับงบประมาณนั้นต้องเป็นหน่วยงานราชการเท่านั้นฉะนั้นแล้วชุมชนจึงไม่สามารถนำงบประมาณที่รับนั้นไปพัฒนาในสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆได้ดิฉันจึงขอให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะช่วยทบทวนข้อบังคับแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะให้การทำงานของทางชุมชนและหน่วยงานราชการนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะตอนนี้นะคะมีไฟฟ้าดับหลายที่เลยค่ะดิฉันขอประสานการไฟฟ้านครหลวงนะคะได้เข้าซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างค่ะ เช่นบนถนนพัฒนาชนบท3นะคะไฟดับตลอดทั้งเส้นค่ะช่วงถนนฉลองกรุงนะคะตั้งแต่แยกเจ้าคุณทหารนะคะไปถึงหน้านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังค่ะไปถึงหน้าตลาดคุณลุงจำลองนะคะแล้วก็ยาวไปถึงตรงช่วงสะพานลำกอไผ่ค่ะตรงนี้ไฟดับเป็นเวลานานแล้วนะคะแล้วก็ช่วงถนนฉลองซอยฉลองกรุง53และซอยฉลองกรุง55ค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะช่วงถนนร่มเกล้าค่ะที่มุ่งหน้าไปมินบุรีบริเวณที่แยกออกมาจากถนนกรุงเทพกีฑานะคะตรงนี้ก็คือไฟดับมืดมากเลยค่ะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าแก้ไขโดยด่วนค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ